พออูภู ผออาผา ภูผา พออูภู ผออาผา ภูผา มออีมี พออพอไม้เอก พ่อ ภูผามีพ่อ พออูภู ผออาผา ภูผา มออีมี มอแอแม แมไม้เอก แม่ ภูผามีแม่ พออพอไม้เอก พ่อ หอไอไหไม้โทให้ พออูภู ผออาผา ภูผา มออามา หออาหา มาหา พ่อให้ภูผามาหา พออพอไม้เอก พ่อ หอไอไหไม้โท ให้ พออูภู ผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พออพอไม้เอก พ่อ หอไอไหไม้โท ให้ พออูภู ผออาผา ภูผา ดออูดู ลอแอแล ดูแล บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว มาอ่านพร้อมกันนะคะ ภูผามีพ่อ ภูผามีแม่ พ่อให้ภูผามาหา พ่อให้ภูผาดูแลใบโบก พ่อให้ภูผาดูแลใบบัว